สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ กับดิฉันอนุภาสีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะดัชนีตลาดยังย่อตัวลงนะคะ มาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,449.86 จุดค่ะ ลดลง 6.61 จุด หรือคิดเป็น 0.45% มูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 19,238.84 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซส์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น IVL นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น IVL นี้นะคะ ซื้อขายเป็นอันดับที่ 1 นะคะ เทรดอย่างคึกคักค่ะ หลังจากที่ได้ที่รายงานงบการเงินไตรมาสที่ 3/67 ออกมา มีกำไรสุทธิ 1,504 ล้านบาท เทียบกับปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 195.46 ล้านบาทค่ะ ทางด้านของผู้บริหารของ IVL นะคะ นายอาโลกโลเฮีย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม Indorama Venture ก็ได้กล่าวค่ะว่า ผลประกอบการที่ดีขึ้นนี้พิสูจน์ได้เห็นว่าฐานการผลิตที่หลากหลายทั่วโลกของเราส่งผลดีต่อธุรกิจแม้ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน เราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของกำไรในอุตสาหกรรมของเรา ซึ่งเห็นได้จากผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นใน 3 กลุ่มธุรกิจ และยังคงมองโลกในแง่ดีด้วยการระมัดระวังว่าการฟื้นตัวนี้จะยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากมีกำลังการผลิตส่วนเกิน นอกจากนี้บริษัทได้เริ่มได้รับผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในองค์กรของเราในปีนี้ ซึ่งรวมถึงการจัดหาเครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ กับทีมผู้นำของบริษัท เพื่อช่วยให้พวกเขาขับเคลื่อนโครงการริเริ่มที่สำคัญภายใต้กลยุทธ์ IVL 2.0 ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงของเราค่ะ ก็เป็น wording นะคะของ CEO ของ IVL ค่ะ ที่ได้แจ้งนะคะสื่อสารออกมานั่นเองนะคะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ Tisco นะคะ ก็ได้ให้ความเห็นต่องบการเงินของ IVL นะคะว่าเหนือความคาดหมายค่ะ ทั้งนี้ IVL รายงานกำไรในไตรมาสที่ 3/2024 ที่ 1.5 พันล้านบาท เป็นการพลิกฟื้นอย่างชัดเจนจากขาดทุน 2.3 หมื่นล้านบาทในไตรมาสที่ 2/2024 และปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากกำไร 195 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3/2024 2023 กำไรหลักมีแนวโน้มคล้ายกันเพิ่มขึ้นเป็น 2.6 พันล้านบาทจาก 555 ล้านบาท ในไตรมาสที่ 2/2024 และพลิกจากขาดทุน 790 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3/2023 กำไรสูงกว่าทั้งประมาณการของบล.ทิสโก้ที่ประมาณการที่ 1.3 พันล้านบาทค่ะ และ Bloomberg Consensus ที่ประมาณการที่ 1.4 พันล้านบาท ขับเคลื่อนโดยการขาดทุนจากสินค้าคงเหลือที่ลดลง และผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งขึ้นในกลุ่ม CPET การเติบโตของกำไรสุทธิรายไตรมาสส่วนใหญ่ มาจากการไม่มีการด้อยค่าที่สำคัญ ในขณะที่การปรับปรุงการดำเนินงานทั้งในส่วนของ CPET และ Indovinya กลุ่ม Downstream มีส่วนที่ทำให้กำไรหลักเพิ่มขึ้นทั้ง Q on Q และ Year on Year ค่ะ จากการพิจารณาผลประกอบการไตรมาสที่ 3/2024 และการปรับปรุงการคาดการณ์หลัก บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ระบุนะคะว่าได้ปรับเพิ่มประมาณการกำไรปี 2024/2026 นอกจากนี้ได้ปรับการประเมินมูลค่าเป็นสิ้นปี 2025 จากกลางปี 2025 ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 31 บาทจาก 25 บาทค่ะ มูลค่าเหมาะสมอิงจาก EV Core EBITDA ที่ 7.3 เท่า ซึ่งสะท้อนค่าเฉลี่ยการประเมินมูลค่าระหว่างบริษัทคู่แข่งด้านเพชร บริษัทคู่แข่งด้านสารลดแรงตรึงผิวระดับโลก และบริษัทเคมีภัณฑ์ในเอเชีย IVL ยังคงเป็นหุ้นที่เราชื่นชอบที่สุดในกลุ่มพลังงานไทย ทั้งนี้คงคำแนะนำซื้อ โดยมีความเสี่ยงด้านของ downside ที่สำคัญคือความอ่อนแอของ margin และการหยุดชะงักที่ไม่ได้วางแผนของโรงงานค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะได้ให้ความเห็นค่ะว่า IVL รายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ 3/2024 ที่ 1,505 ล้านบาท หากรายการพิเศษกำไรหลักจะอยู่ที่ 2,521 ล้านบาท พลิกจากขาดทุน year on year และเพิ่มขึ้น 74% Q on Q เป็นไปตามที่บล.บัวหลวงคาดค่ะ ส่วนแนวโน้มไตรมาสที่ 4/2024 คาดจะเติบโตต่อเนื่อง year on year แต่ลดลง Q on Q ตามปัจจัยฤดูกาล โดยบล.บัวหลวงระบุว่ายังคงให้คำแนะนำซื้อค่ะ สำหรับหุ้น IVL นะคะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมาที่ 26 บาทนะคะ บวกไป 25 สตางค์หรือคิดเป็น 0.97% มูลค่าการซื้อขาย 1,342 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใด ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ อ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ช่องทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ